สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ พามาทำเบรกอีกเช่นเคยนะครับ คือวันนี้จะเสร็จมืดหน่อยครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมา ทำช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายมันก็เลยจะช้าหน่อยนะ มาบ่ายแล้วทีนี้ก็ได้ถ่ายแต่ข้างบนเนาะมันรีบนะครับผมเราถ่ายดูคร่าวๆเนาะ ถ้าใครสนใจเรื่องดิสเบรคหลังนะครับในการเบรกหรือว่าระบบเบรกแบบไม่ค่อยดีเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเรา แก้ให้ทุกท่านได้นะครับแก้ให้ทุกคนได้นะ
ครับต้องเบรก
เนี่ยเดี๋ยวผมดูพาดูข้างบนก่อนเดี๋ยวเบื้องเทิงก่อนจักหน่อย นี่นะข้างบนเนี่ย
เป๊ะ
ก็จะตกแต่งประมาณนี้นะครับนะ
สวยกว่ากลับมามันนี่
ครับอันนี้ของเดิมนี่ของเดิมเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ
สูง
มันสูงด้วยอันนี้
อันนี้เนียนๆเลย
ใช้ ครับ
มองแทบไม่เห็นเลย
ครับอันนี้ใช้เป็นปั๊มไอ้ ใกล้เคียงกันกับข้างขวานะที่ผมมีอยู่ครับผมแทบมองไม่เห็นเลย
แทบมองไม่เห็นเลย มันเนียนเลย
เนียนๆ <laughs> เอาข้างนี้
นี่เด่น
คลิปนี้ก็จะถ่ายดูสั้นๆเนาะถ่ายดูสั้นๆคือเนี่ยมา เห็นนะขา เชื่อมแบบนี้นะครับ นะ อันนี้เนี่ยงาน ดิสเบรกตรงนี้เนี่ยพี่เขาเคย ทำเคยใส่มาแล้วนะครับแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็น อะไรนะมาเปลี่ยนเป็น ปั๊มแท้นะครับมาใส่เป็นปั๊มแท้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของแท้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ของพี่เขาใส่เป็นตัวเทียมนะครับตัวเทียมสีแดงเลสซิ่งตัวของนิชินสีแดงนะครับทีนี้เนี่ยพี่เขามาเปลี่ยนเป็นตัวแท้แล้วนะ เนี่ยแล้วก็ใส่จานใหม่นะครับผมใส่จานใหม่ เนี่ยก็มาใส่จานใหม่ด้วยนะครับ ใส่จานที่ผมใส่นะที่ตัวล่าสุดที่มีอยู่นะครับ น้ำหนักดีนะครับ นะ โลโก้ชัดเจนนะครับ นี่ นะครับ ไว้ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตำแหน่งเบรกก็ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็สาย นี่นะ เนี่ย
สร้างแป้งที่หลังบ่
ครับผม
เฮ็ดเบ็ดแพงบ่ครับนี่
ครับ บแพงครับผม
บ่
ครับครับ <laughs> กำลังรีวิวอยู่เลย <laughs> นี่นะ
อ๋อ
นี่นะครับก็ สายจะเป็นสายสีเขียวนะครับคือสายเนี่ย ของพี่เขาเนี่ยมีอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรคือเปลี่ยนแต่ปั๊มเฉยๆแล้วก็จานนะครับผม มีจานแล้วมีปั๊มแท้แล้วก็ปั๊มบนนะครับ นะ แล้วก็นั่งดูกันสดๆนะแล้วก็ปรับพยายามปรับให้มันได้ center ที่สุดนะครับผมนะตัวนี้นะ แล้วเจ้าของรถว่าไงครับผมเจ้าของรถว่าไงบ้างครับ พอใจไหม
ครับพอใจมากเลย
พอใจมาก
ครับ
เนาะ
ครับสวยดี
ครับครับถ้าไม่พอใจเนี่ยกลับมาแก้ได้
ครับ
ครับ
ครับครับโอเคครับ
ครับผมครับผม
ครับ
นี่นะครับผมก็ถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ คือว่าวันนี้พี่เข้ามาช่วงบ่ายนะครับผมช่วงบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วมั้งนะครับมันเลยเสร็จช้านะครับนี่ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วล่ะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับถ่ายดูสั้นๆแค่นี้นะ หลังจากกลับมาจากลาวผมก็ เริ่มทำงานนะครับ